สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 20 พฤษภาคม ปี 2023 นะคะ คลิปนี้ก็จะเป็นประเด็นใหญ่ของรัฐแคลิฟอร์เนียนะคะ รัฐที่เคยเฟื่องฟูเนี่ยกำลังจะอยู่ในขาลง แคลิฟอร์เนียติดลบงบดุลสูงมากนะคะ ขณะนี้เนี่ยกำลังหาทางแก้ตัดโครงการหรือว่าพวกร่างกฎหมายออก เพื่อที่จะเป็นการช่วยลดงบประมาณประจำปีของรัฐค่ะ ซึ่งเขาจะต้องผ่านกฎหมายไปในเร็วๆนี้ค่ะ แล้วก็ต่อที่ข่าวเกี่ยวกับภาคธุรกิจ การจ้างงานบริษัทต่างๆเนี่ยกำลังจะหนีหายตายจากไปจากรัฐนี้นะคะ รวมถึงอุตสาหกรรมภาพยนตร์แล้วก็อื่นๆอีก กับข่าวดราม่านะคะ การเมืองเรื่องของงบน้ำท่วม เรื่องของห้องน้ำการเมือง แล้วก็อัปเดตเรื่องเพดานหนี้ค่ะ ก็มาอัปเดตเรื่องของเพดานหนี้ก่อนนะคะ จากที่เขาเลื่อนมา 2-3 รอบตั้งแต่อาทิตย์ที่แล้วนะคะ จนถึงอาทิตย์นี้ ก่อนไบเดนจะไปญี่ปุ่นร่วมการประชุมสุดยอด G7 นะคะ ก็มีคนแขวะว่านี่เนี่ยยังคุยไม่เสร็จเลย แล้วก็ยังจะไปญี่ปุ่นอีก ซึ่งก่อนไปเนี่ยไบเดนก็ออกมายืนยันนะคะ ว่าเขามั่นใจว่าแก้ไขได้แน่นอนไม่ต้องห่วงนะคะ อเมริกาจะไม่ผิดนัดชำระหนี้ โดยที่เขาก็เลื่อนการเดินทางไปออสเตรเลีย แล้วก็ปาปัวนิวกินีออกนะคะ เพื่อที่ว่าจะกลับมาเจรจาขั้นสุดท้ายกับผู้นำรัฐสภาหลังจากที่กลับจากญี่ปุ่นก็คือวันพรุ่งนี้วันอาทิตย์ค่ะ ส่วนฝั่งของแมคคาที่เขาก็ออกมาบอกตรงกันนะคะ แบบมั่นใจว่ามีความคืบหน้าแล้ว เมื่อวานเนี่ยมีย้ำว่าสัปดาห์หน้านะคะ House จะได้ลงคะแนนเสียงกันโดยประมาณการว่าอาจจะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณ 4 วันนะคะในการผ่านร่างกฎหมายสำหรับคนที่ไบเดนเขาแต่งตั้งให้เป็นผู้นำในการเจรจาก็คือชาลันดายังนะคะผู้อำนวยการของสำนักงานบริหารและก็งบประมาณ OMB แล้วก็อีกคนนึงก็จะเป็นที่ปรึกษาทำเนียบขาวสตีฟริชตินะคะ อาจจะมีหัวหน้าฝ่ายนิติบัญญัติของไบเดนด้วยที่ชื่อว่าอุลิซาเทเลอร์ คนแรกที่บอกไปยังนะคะ คนนี้เรียกว่าเป็นกูรูด้านงบประมาณมีประวัติยาวนานเกี่ยวกับการจัดการเงินทุนให้กับรัฐบาล มีความรู้เชิงลึกรายละเอียดต่างๆ แล้วก็อีกคนสตีฟริชติเนี่ยเป็นหนึ่งในที่ปรึกษาที่ไบเดนไว้วางใจมากที่สุด สมัยไบเดนเป็นรองประธานาธิบดีเนี่ยเขาก็เป็นเสนาธิการของไบเดนนะคะ กับเคยเป็นรองเสนาธิการของอดีตประธานาธิบดีบิลคลินตันด้วยค่ะ ฝั่งเจรจาของริพับลิกันก็คือประธานสภาเควินแมคคาธีนะคะ อย่างที่ทราบกัน แล้วก็รองผู้อำนวยการการ์เรตเกรฟนะคะ จากลุยเซียนากาเรตเกรฟเนี่ยเป็นนักแม่นปืนของฝั่งริพับลิกันนะคะ บางคนเขาก็บอกว่าเป็นเงาของแมคคาธีเกรฟเป็นที่รู้จักกันดีนะคะ ว่ามีความรู้เชิงลึกเกี่ยวกับประเด็นต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในด้านพลังงาน และก็สภาพอากาศ ก็คือเป็นหนึ่งในผู้ที่สนับสนุนอุตสาหกรรมเชื้อเพลิงฟอสซิลอย่างดีเลยค่ะ สรุปความคืบหน้าของการขยายเพดานหนี้เนี่ยก็เป็นข่าวความคืบหน้าที่เป็นบวก จริงๆเนี่ยก็ยังคิดไม่ออกนะคะว่าใครเขาจะยอมถอยตรงไหน รวมถึงเมื่อวานก่อนเนี่ยแมคคาธีเขาก็ยังโดนกลุ่มในพรรคเขากดดันอยู่นะคะ มีกลุ่มของคณะเสรีภาพของฝั่งริพับลิกันเนี่ยออกมาเอะอะโวยวายนะคะว่าเดมเนี่ยใช้เงินเปลืองขาดความรับผิดชอบ แล้วก็ควรที่จะยอมรับร่างกฎหมายนี้ รวมถึงก็พูดถึงแมคคาธีด้วยนะคะว่าควรจะหยุดได้แล้วคุยกันไปทำไมเสียเวลาเปล่าๆค่ะ คณะเสรีภาพเนี่ยเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าเป็นคณะกบฏนะคะเป็นกลุ่มที่เขาไม่เอาแมคคาร์ธีตอนที่เลือกประธานสภาซึ่งเสียงของกลุ่มนี้แหละค่ะที่ทำให้มันมีเหตุการเลือกประธานสภายืดเยื้อยาวนานที่สุดนะคะแล้วก็ตอนหลังตกลงกันว่าก็จะได้ในตามสิ่งที่เขาเรียกร้องนะคะคือตำแหน่งในคณะกรรมาธิการอะไรก็ว่ากันไปต่อมาเนี่ยก็ยังนึกว่าเดี๋ยวยังไงก็ต้องผ่านแล้วแต่ก็เจอเหตุการณ์ปะทะคารมนะคะถึงขั้นเกือบจะถูกจารึกในประวัติศาสตร์ของสหรัฐอเมริกาอยู่แล้วนะคะคือเขาบอกว่าเกือบจะลงไม้ลงมือชกต่อยกันเลยระหว่างแกนนำของ2กลุ่มที่เขาขัดแย้งกันเองของฝั่งรีพับลิกันค่ะก็เรื่องนี้ก็สรุปจบไปด้วยการลงคะแนนครั้งที่15สำเร็จนะคะแมคคาร์ธีเขาก็ได้ตำแหน่งไปเพราะว่ามีฝ่ายกบฏ2คนเนี่ยยอมโหวตให้อันนี้ก็เป็นเรื่องเก่าที่ผ่านมานะคะเล่าไปเนี่ยเพื่อที่ว่าจะได้เห็นว่าไหนว่าแมคคาร์ธีเนี่ยเขาบอกว่าคุยกันได้และยังมีเสียงค้านอยู่เนี่ยมาจากไหนสำหรับภาพรวมก็คือคืบหน้านะคะคุยกันได้แน่อาทิตย์หน้าก็รอฟังอีกทีหนึ่งค่ะส่วนฝั่งเดโมแครตเนี่ยก็เป็นรายงานที่ตรงกันนะคะว่าทีมงานทำเนียบขาวเขารายงานไปถึงไบเดนที่อยู่ญี่ปุ่นว่ามีความคืบหน้าคือตามข่าวก็บอกแค่นั้นนะคะ โอเคค่ะคราวนี้ไหนๆก็พูดถึงเรื่องของแมคคาร์ธีตอนนี้มีข่าวว่าเขากำลังถกเถียงกับฝั่งของผู้ว่าการรัฐแคลิฟอร์เนียเกวินนิวซัมเนี่ยอยู่เดโมแครตนะคะฟาดฟันกับแมคคาร์ธีแล้วก็อีกคนหนึ่งคือสภาผู้แทนเดวิดนวดาวนะคะเป็นตัวแทนจากแคลิฟอร์เนียที่อยู่ฝั่งรีพับลิกันค่ะก็จวกกันไปเรื่องของเงินช่วยเหลือจากรัฐบาลนะคะสำหรับเหตุฉุกเฉินภัยพิบัติน้ำท่วมในเซ็นทรัลวัลเลย์นะคะรัฐแคลิฟอร์เนียถ้านับตั้งแต่ต้นปีจนถึงตอนนี้นะคะรัฐนี้เขาเจอปัญหาภัยพิบัติไป2รอบนะคะแล้วก็ที่ทะเลาะกันก็คือปัญหาน้ำท่วมบนพื้นที่หลายพันเอเคอร์ของเซ็นทรัลวัลเลย์ที่เขาเจอพายุฤดูหนาวรุนแรงค่ะแล้วก็ยังมีหิมะในเทือกเขาเซียร่าเนวาดาเนี่ยละลายนะคะเลยทำให้ปริมาณน้ำเนี่ยไหลไปยังเซ็นทรัลวัลเลย์ซึ่งภูมิภาคนี้เป็นภูมิภาคที่ผลิตอาหาร1ใน4ของประเทศสหรัฐอเมริกาก็คือเรียกว่าจนถึงหน้าร้อนเนี่ยน้ำที่มันท่วมเนี่ยยังคงสร้างความเสียหายไปตามชุมชนต่างๆของรัฐแคลิฟอร์เนียอยู่นะคะซึ่งผลกระทบเนี่ยมันก็มีเยอะมากนะคะเลยทำให้แมคคาร์ธีเนี่ยเขาเดือด เมื่อวานเนี่ยออกมาตำหนินิวซัมนะคะว่านิวซัมเนี่ยทำเป็นเฉยกับการรับมือภัยพิบัติน้ำท่วมในแคลิฟอร์เนียส่งผลให้ประชาชนเดือดร้อนซึ่งสร้างความเสียหายต่อเศรษฐกิจนะคะนิวซัมเนี่ยก็ตอบกลับไปว่าเขาเรียกร้องไปตั้งเป็นเดือนแล้วว่าให้รัฐบาลเนี่ยดำเนินการแต่ว่าสมาชิกพรรครีพับลิกันในสภาปฏิเสธคำร้องของเขาแล้วก็ผลักให้เขาเนี่ยไปลดโครงการต่างๆของรัฐในท้องถิ่นให้มากขึ้นจะได้มีเงินเนี่ยมาใช้แทนอีกทั้งนิวซัมก็ยังบอกแมคคาร์ธีว่าแมคคาร์ธีเขาได้รับการแจ้งเตือนที่เขารู้อยู่แล้วนะคะว่าจะเกิดพายุฤดูหนาวหิมะจะละลายทำให้เกิดน้ำท่วมอย่างเนี้ยแปลว่าคุณกำลังเล่นการเมืองกับเศรษฐกิจของสหรัฐอเมริกาอยู่หรือเปล่าแล้วก็ยังฝากบอกในจดหมายอีกว่าให้คุณทั้งสองคนกับเพื่อนร่วมงานในสภาคองเกรส ช่วยกันทำงานร่วมกับแคลิฟอร์เนียให้มันถูกจุดหน่อยสภาคองเกรสเนี่ยล้มเหลวกับการดำเนินการต่างๆคุณควรที่จะไปจัดการกับปัญหาที่มันเกิดขึ้นของคุณแล้วก็มาทำงานร่วมกับแคลิฟอร์เนียสำหรับการแก้ไขปัญหาเร่งด่วนที่เกิดขึ้นจริงๆแบบเรียลไทม์ในตอนนี้จะดีกว่าค่ะส่วนงบของรัฐเนี่ยเขาก็แก้ปัญหาไม่ได้นั่งเฉยๆมีเพิ่มงบเงินทุนสูงถึง17ล้านดอลลาร์นะคะเพื่อยกระดับเขื่อนคอโคแรนเป็นการลดโอกาสที่จะเกิดภัยพิบัติค่ะเขื่อนคอโคแรนก็อยู่ในพื้นที่ของเซ็นทรัลวาลเลย์ที่เราพูดถึงนะคะนักอุตุนิยมวิทยาเนี่ยเคยออกเตือนหลายครั้งว่ามีแนวโน้มที่ทำให้เกิดน้ำท่วมจากหิมะละลาย แล้วก็หลังจากที่นิวซัมตอบกลับไปเนี่ยตามข่าวเขาบอกว่าแมคคาร์ธีก็ยังไม่ได้ตอบรับอะไรนะคะมีแต่ฝั่งของโฆษก ที่เป็นของสสวรดาวนะคะออกมาบอกว่านับตั้งแต่เกิดเรื่องน้ำท่วมเนี่ยวรดาวกับสมาชิกสภาคองเกรสของรัฐแคลิฟอร์เนียแล้วก็คนอื่นๆทำงานร่วมกันเพื่อขอเงินทุนจากรัฐบาลกลางเพิ่มแล้วก็ทางสำนักงานมีการดำเนินงานประสานงานกับเจ้าหน้าที่ของรัฐและก็ท้องถิ่นมาตลอดซึ่งทางหน่วยงานด้านภัยพิบัติของรัฐบาลกลางเนี่ยอาจจะคืนเงินบางส่วนหรือว่าทั้งหมด17ล้านดอลลาร์ก็ได้ เนื่องจากประธานาธิบดีโจไบเดนเขาประกาศภาวะฉุกเฉินไปค่ะซึ่งทางเจ้าหน้าที่ของฝั่งนิวซัมก็รายงานว่าน่าจะรอเป็นเดือนๆหรือว่าอาจจะเป็นปีๆกว่าจะได้เงินคืนประมาณนี้นะคะรวมถึงโฆษกเขาก็ยังมีพูดถึงข้อความในจดหมายของนิวซัมนะคะว่าลักษณะจดหมายที่นิวซัมเขาเขียนเนี่ยทำให้เกิดความเข้าใจผิดดูแล้วก็ไม่มีอะไรมากไปกว่าเรื่องเล่นการเมืองส่วนตัวเขาเองเนี่ยตัวโฆษกนะคะก็บอกว่าเขาผิดหวังเหลือเกินที่นิวซัมเอาเรื่องน้ำท่วมเนี่ยมาเป็นประเด็นทางการเมืองค่ะ ส่วนฝั่งของสสลวดาวก็มีทวีตข้อความเหมือนกันนะคะว่า คำที่นิวซัมระบุในจดหมายร้องเรียนว่าสภาคองเกรสล้มเหลวในการดำเนินการโปรดทราบไว้ด้วยนะคะว่าสภาคองเกรสเนี่ยเขาไม่ได้ใช้ไม้กายสิทธิ์โบกไปโบกมาแล้วก็เขียนเช็คออกมาได้นะคะเวลาจะขอเงินเนี่ยก็ต้องรู้ให้แน่ชัดว่าต้องใช้เงินทุนเท่าไหร่มาจากไหนยังไงเพื่อที่รัฐบาลกลางเนี่ยจะได้ทำงานร่วมกับภาครัฐท้องถิ่น ต่ออีกทวีตที่ว่าขอบคุณนิวซัมที่ใส่ใจในการแก้ปัญหาร้ายแรงทำทุกอย่างเท่าที่จะทำได้สำหรับตัวเขาเองเซ็นทรัลวาลเลย์ก็คือบ้านของเขานะคะเขาห่วงทุกคนที่อาศัยอยู่ที่นี่ การรับมือกับปัญหาน้ำท่วมแล้วก็สร้างความปลอดภัยของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งไม่ใช่เรื่องของการเมืองแล้วก็ไม่ควรจะเป็นแบบนั้นด้วยค่ะ เป็นไงคะจบสวยไหม สรุปนะคะเงินทุนช่วยเหลือจากรัฐบาล17ล้านก็รอไปก่อนนะคะนิวซัมบอกว่า อาจจะต้องใช้เงินถึง493ล้านดอลลาร์นะคะสำหรับช่วยเหลือภัยน้ำท่วม แล้วก็ปัญหาที่บอกว่าเขามีปัญหากันก็คือของรัฐบาลกลางเนี่ยก็อย่างที่ทราบว่าเรื่องงบประมาณรีพับลิกันเขาต้องการลดงบแลกกับการขยายเพดานหนี้ เรื่องนี้ก็ยังไม่สรุปจบเรียบร้อยดีอย่างที่เล่าไปตอนต้นค่ะคราวนี้มาดูในส่วนของภาครัฐแคลิฟอร์เนียที่มีปัญหางบประมาณอยู่เห็นบอกว่าขาดดุลนะคะเมื่อต้นปีเนี่ยรายงานคาดการณ์การขาดดุลอยู่ที่ประมาณ 2,000 ล้านกว่า แล้วก็พอเดือนพฤษภาเดือนนี้นะคะอัปเดตว่าอาจจะขาดดุลสูงถึง 3,200 ล้านดอลลาร์โดยประมาณ ซึ่งการขาดดุลเนี่ยจะทำให้แคลิฟอร์เนียมีปัญหาเพิ่มกับเศรษฐกิจของรัฐ รัฐแคลิฟอร์เนียนะคะเป็นรัฐที่เฟื่องฟูสุดๆ มีบางข่าวนะคะโพสต์หัวว่ารัฐที่เคยเฟื่องฟูเนี่ยถึงเวลาขาลงแล้วนะคะ งบขาดดุลก็เรื่องหนึ่งเรื่องของการออกกฎหมายใหม่มาในปีนี้อีกหลายฉบับ ก็เป็นปัญหาที่รวมอยู่ในนี้ด้วยแคลิฟอร์เนียมีโครงการต่างๆมากมายนะคะซึ่งส่งผลกระทบกับเจ้าของธุรกิจนักลงทุน ซึ่งกฎหมายที่เขาออกมาเนี่ยจะทำให้ธุรกิจเหล่านั้นอาจจะต้องย้ายรัฐหนีกันเลยทีเดียวค่ะ แล้วก็ประเด็นที่เกี่ยวกับเรื่องนี้นะคะ ทางคณะกรรมการจัดสรรงบประมาณของรัฐเขากำลังพิจารณาตัดโครงการออกเพื่อที่ว่าจะช่วยลดค่าใช้จ่ายของรัฐ เมื่อวานเขามีอัปเดตพอดีนะคะ ก็จะเป็นของเฉพาะสัปดาห์นี้ เพราะว่าจริงๆมันก็มีบิลเป็นพันๆบิลนะคะ ที่เขาเลือกพิจารณากันอยู่ แต่ว่าอาจจะเป็นการทยอยออกมาเรื่อยๆว่าจะตัดตัวไหนออกไปค่ะ ตามกฎหมายแคลิฟอร์เนียเนี่ยเขาจะต้องผ่านงบก่อนวันที่ 15 หรือว่า 16 มิถุนายน แล้วก็เริ่มใช้ 1 กรกฎาคมปีนี้ค่ะ คราวนี้มาดูที่ร่างกฎหมายเจ้าปัญหากันนะคะ ก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าอาจจะเป็นร่างกฎหมายที่ดีนะคะ ช่วยให้คนหลายกลุ่มเนี่ยดีขึ้น อันนี้หมายถึงคิดบวก แต่ถ้าคิดลบเนี่ยมันก็จะมีเสียงคัดค้านจากกลุ่มสมาคมหอการค้าแคลิฟอร์เนียนะคะ ที่เขาสนับสนุนพวกธุรกิจของรัฐนี้ เขาล็อบบี้แล้วก็คัดค้านกฎหมายหลายฉบับที่ทางรัฐออกมา โดยเขาเรียกว่า Job Killer Bills นะคะ ซึ่งเขาบอกว่า ไอ้กฎหมายพวกนี้มันจะทำให้ธุรกิจเนี่ยหนีหายตายจากไปจากรัฐนี้เรื่อยๆ ถ้าผ่านกฎหมายขึ้นมา แต่บางตัวก็ผ่านมาแล้ว ในฉบับแรกคือการเก็บภาษีคนรวยที่ชอบหลีกเลี่ยงหนีภาษี โดยทางรัฐก็จะเก็บเพิ่มสำหรับบุคคลที่มีทรัพย์สินมากกว่า 50 ล้านเหรียญสหรัฐขึ้นไป เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะเอาเงินส่วนนี้ไปลงทุนในโรงเรียน แก้ปัญหาคนไร้บ้านแล้วก็อื่นๆ ทางฝ่ายที่คัดค้านเนี่ย ก็ออกมาคัดค้านว่าการเก็บภาษีแบบนี้ก็เท่ากับว่ารัฐเนี่ยกำลังกีดกันผู้ประกอบการไม่อยากให้เขามาลงทุนในรัฐตัวเองมากกว่า ส่วนฝั่งของคณะกรรมการที่ว่าจะคัดออกเนี่ยอันนี้ยังไม่เห็นอยู่ในสัปดาห์นี้นะคะ ตามข่าวก็พูดแค่ว่าดูแล้วไม่น่าจะผ่านไปได้ค่ะ ฉบับที่2นะคะมีการกำหนดให้ขึ้นค่าจ้างขั้นต่ำ 25 เหรียญต่อชั่วโมงสำหรับแรงงานในแคลิฟอร์เนียเกี่ยวกับสถานบริการ หรือว่าพวกหน่วยงานด้านสุขภาพ เจ้าหน้าที่สาธารณสุข งานในโรงพยาบาลคลินิกเป็นต้น คืออันเนี้ยเขาก็พูดว่าคนงานเหล่านี้มักจะได้รับค่าจ้างต่ำกว่าปกติ แล้วก็งานดูแลสุขภาพการบริการส่วนมากจะเป็นคนผิวสีที่อยู่ในสายอาชีพนี้ด้วยนะคะ เขาก็เลยอยากให้เพิ่มค่าแรง ซึ่งฝ่ายที่คัดค้านเนี่ยก็บอกว่าการเพิ่มค่าจ้างก็เหมือนเพิ่มค่าใช้จ่ายในสถานพยาบาลด้วย มันเป็นอันตรายต่อการเข้าถึงของคนที่มีรายได้น้อย ซึ่งบิลตัวเนี้ยเห็นว่าไม่น่าจะผ่านนะคะ แล้วก็ยังมีอีกตัวหนึ่งเป็นการเรียกร้องค่าชดเชยให้กับพนักงานดูแลสุขภาพ อันนี้ก็ไม่ผ่านเหมือนกันค่ะ 3 นะคะ เพิ่มวันลาป่วยที่ได้รับค่าจ้าง โดยนายจ้างต้องอนุญาตให้ลูกจ้างลาป่วยโดยได้รับค่าจ้างทั้งหมด 48 ชั่วโมง หรือว่า 6 วันต่อปี โดยจะเพิ่มเกณฑ์เป็น 112 ชั่วโมง หรือว่า 14 วัน สำหรับเวลาป่วยที่ไม่ได้ใช้งาน พนักงานจะได้รับอนุญาตให้ลาป่วยเกิน 56 ชั่วโมง หรือ 7 วันในปีถัดไป ทางหอการค้าที่เขาคัดค้านเนี่ยเขาก็บอกว่ามีบางธุรกิจไม่สามารถให้วันลาป่วยได้ ก็คือเวลาป่วยที่รับค่าจ้างเพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ต้นทุนแรงงานที่เพิ่มขึ้นจะถูกส่งต่อไปยังผู้บริโภคอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้ ตอนนี้ข้าวของเครื่องใช้อะไรมันก็แพงอยู่แล้ว ก็จะทำให้ราคาสูงขึ้นไปอีกค่ะ บิลตัวนี้ก็มีแนวโน้มสูงนะคะว่าจะโดนคณะกรรมการคัดออกนะคะ แต่ว่ายังไม่ได้คัด แล้วก็เรื่องของแรงงานเนี่ยจริงๆมันก็มีตัวคล้ายกันที่ผ่านมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วก็เริ่มใช้ตั้งแต่ต้นปี 2023 ไปแล้วนะคะ อย่างเช่น Assembly Bill 1041 นะคะ คือเป็นการขยายคำจำกัดความของคำว่าสมาชิกในครอบครัว ก็ประมาณว่าคนที่เขาไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณทางสายเลือด แต่ว่าเป็นคนที่คุณอยากจะหยุดไปดูแลเขาเวลาที่เขาป่วย อาจจะเป็นเพื่อนคุณก็ได้นะคะ เวลาคุณลาเนี่ยก็ใส่ชื่อบุคคลคนนั้นได้ ซึ่งชื่อหนึ่งก็ใช้ได้อยู่ในภายในระยะเวลา1ปีเท่านั้นค่ะแล้วก็นายจ้างก็อาจจะขอใบรับรองเหมือนกับการลางานทั่วไปนะคะ ซึ่งจริงๆเนี่ยก็ต้องบอกว่าบิลตัวนี้มุ่งไปที่ทางช่วยเหลือบุคคลข้ามเพศนะคะ ซึ่งเขาเคยมีเคสที่มีคนหนึ่งเนี่ยต้องการจะไปดูแลเพื่อนที่เขาผ่าตัดแปลงเพศ แล้วเขาก็ลาหยุดไม่ได้นะคะ เลยมีการออกกฎหมายตัวนี้ออกมา จริงๆก็อาจจะมีการแยกย่อยออกไปเป็นหลายสิบฉบับนะคะ แต่ว่าเชอรี่ก็พูดคร่าวๆประมาณนี้ การลาหยุดเนี่ยอาจจะฟังดูแล้วไม่ได้แปลกอะไรสำหรับกฎหมายนี้แต่สิ่งที่แปลกคือฝ่ายคัดค้านเนี่ยก็ออกมาโต้ว่า แคลิฟอร์เนียเนี่ยออกกฎหมายถี่ยิบบังคับนู่นบังคับนี่เกี่ยวกับแรงงานทำให้ธุรกิจในแคลิฟอร์เนียเนี่ยอยู่ยากขึ้น เช่นมีการขยายอายุล่วงละเมิดทางเพศ ข้อกำหนดในการจ่ายเงินลูกจ้าง นายจ้างเอกชนที่มีพนักงาน 100 คนขึ้นไปเนี่ยต้องส่งรายงานข้อมูลที่ครอบคลุมของลูกจ้างไปยังแคลิฟอร์เนีย Department แล้วก็มีข้อกำหนดว่าจะต้องเก็บข้อมูลประวัติลูกจ้างเป็นเวลา 3 ปีกับธุรกิจที่มีพนักงานตั้งแต่ 5 คนขึ้นไปต้องเสนอแผนการออมเกษียณให้กับลูกจ้างภายในวันที่ 30 มิถุนายนปีนี้นะคะ ซึ่งหมายถึงว่าธุรกิจขนาดเล็กเหล่านี้จะต้องใช้บริการของบริษัทเอกชน หรือว่าเป็นโปรแกรมที่ดำเนินการโดยรัฐก็ได้ ซึ่งรวมๆทั้งหมดเนี่ยพูดง่ายๆว่าธุรกิจในแคลิฟอร์เนียบางกลุ่ม เขาก็ไม่พอใจมองว่าถ้ามันจะเยอะขนาดนี้ก็ย้ายรัฐไปลงทุนในที่อื่นกันเลยดีกว่าค่ะต่อตัวที่ 4 นะคะ ห้ามนายจ้างภาคเอกชนตรวจสอบประวัติอาชญากรของลูกจ้างเว้นแต่ในกรณีที่กฎหมายมีอยู่จำกัด แล้วก็ห้ามการจ้างหรือว่าจ้างบุคคลที่มีประวัติที่เคยเป็นอาชญากรค่ะ ตัวนี้ก็เห็นว่ากำลังอยู่ในการพิจารณาของคณะกรรมการตุลาการวุฒิสภาอยู่นะคะ เขาบอกว่ามีจุดประสงค์ที่จะช่วยให้คนที่เคยมีคดีเนี่ยได้มีงานทำเพิ่มมากขึ้น แล้วก็ยังห้ามมีการประกาศตีพิมพ์เผยแพร่หรือว่าโฆษณาแล้วก็อื่นๆระบุเป็นข้อจำกัดหรือข้อกำหนดใดๆเกี่ยวกับประวัติของการต้องโทษด้วยค่ะ ใบสมัครงานก็เหมือนกันนะคะ จะต้องตัดคำถามออก รวมถึงลูกจ้างเนี่ยก็สามารถเปิดเผยประวัติต้องโทษของตัวเองได้ แต่นายจ้างห้ามถามทั้งทางตรงทางอ้อมนะคะ หากเกิดมีการทราบประวัติแล้วนายจ้างตัดสิทธิ์ไม่รับ ต้องแจ้งคนที่มาสมัครด้วยแบบเป็นลายลักษณ์อักษรนะคะ ซึ่งเขาก็สามารถโต้แย้งได้เหมือนกันซึ่งบทสรุปของร่างกฎหมายตัวนี้ยังไม่แน่ใจอยู่ฝั่งที่ค้านบอกว่ามีปัญหาแน่นอนถ้าจ้างคนพวกนี้เป็นภัยทั้งพนักงานเป็นภัยทั้งบริษัทและก็อื่นๆอีกค่ะ รวมๆก็ประมาณนี้นะคะ ส่วนคณะกรรมการเขาจะตัดอะไรเพิ่มอีกเนี่ยคงต้องรอวันอื่นถัดไปก่อนถึงกลางเดือนหน้าค่ะ อันนี้ก็ล่าสุดที่อัปเดตมานะคะ แล้วก็ยังมีเรื่องที่เป็นของแคลิฟอร์เนียอีกนะคะ จะเป็นกฎหมายตัวหนึ่งที่โดนศาลสั่งระงับ คือเขาออกมาใช้เรียบร้อยแล้ว แล้วเขาก็ว่ากันว่าอาจจะทำให้รัฐอื่นๆเนี่ยเอาไปเป็นแม่แบบ เพราะว่ามี 2-3 รัฐทำตามแล้วค่ะ ก็เป็นร่างกฎหมาย California FAST Act นะคะ เกี่ยวกับร้านอาหารฟาสต์ฟู้ด ร้านแฟรนไชส์นะคะ เขาบอกว่าร้านพวกนี้ชอบเอาเปรียบพนักงาน ให้ค่าจ้างต่ำ สวัสดิการน้อย ความมั่นคงในการทำงานก็ต่ำ บางที่เนี่ยชอบเรียกให้คนมาทำงานทั้งที่เขาป่วย ใช้งานหนักไม่จ่ายค่าลาป่วยอะไรทำนองนี้ หรือว่ามีการทำผิดกฎหมายแล้วก็อีกเยอะแยะมากมายค่ะ แคลิฟอร์เนียเนี่ยมีลักษณะนี้เยอะมากนะคะ ที่สำคัญ เรื่องของการล่วงละเมิดทางเพศกับการเลือกปฏิบัติที่เขาเน้นๆค่ะ ตามกฎหมายนะคะจะสั่งให้มีการจัดตั้งสภาฟาสต์ฟู้ดขึ้นมา เพื่อกำหนดมาตรฐานต่างๆ เกี่ยวกับการจ่ายเงิน ผลประโยชน์อื่นๆทั้งหมดของอุตสาหกรรมร้านอาหารจานด่วนนะคะในนามของคนงาน ก็จะคล้ายๆกับตัวแทนสหภาพแรงงาน แต่ว่าอันเนี้ยรัฐจะมีอำนาจในการคุมทุกอย่างนะคะ ซึ่งก็โดนกลุ่มร้านอาหาร Save Local Restaurants ซึ่งเป็นกลุ่มต่อต้าน เขาต้องการให้มีการลงประชามติล้มกฎหมาย ตอนแรกเนี่ยเขากำลังรวบรวมรายชื่อนะคะสำหรับใช้ในการลงคะแนนเสียงของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งในปีหน้า โดยมีสิทธิ์ให้มีมติตัดสินใจว่าจะใช้กฎหมายนี้หรือไม่ ต่อมาเนี่ยทางรัฐก็บอกว่าพวกลายเซ็นรายชื่อทั้งหมดเนี่ยยังไม่ได้รับการตรวจสอบความถูกต้องเลย ดังนั้นน่ะกฎหมายก็ใช้ได้ต่อไปเพราะว่านิวซัมลงนามแล้ว เสร็จทางกลุ่มของ Save Local เขาก็ยื่นฟ้องทันทีบอกว่าไม่เคยมีกฎหมายไหนที่จะเดินต่อไปได้ในขณะที่กำลังตรวจสอบลายเซ็นของผู้มีสิทธิ์เลือกตั้งอยู่ คราวนี้ศาลก็เห็นด้วยเลยทำให้กฎหมายตัวนี้ถูกระงับไป แต่เรื่องเนี่ยยังไม่จบเท่านี้ รัฐอื่นๆเอาไปเป็นแม่แบบเรียบร้อยแล้วนะคะ แถมก็ไปใช้แล้วต่อไปจะไม่ใช่อุตสาหกรรมร้านอาหารฟาสต์ฟู้ดเท่านั้น อาจจะรวมถึงอุตสาหกรรมอื่นๆอีกด้วยค่ะ เห็นว่ามีประมาณ 13 รัฐที่ออกกฎหมายคล้ายๆกัน ก็อย่างเช่นรัฐเวอร์จิเนีย นิวยอร์ก แอริโซนา เป็นต้นนะคะ ของเวอร์จิเนียเนี่ยร่างกฎหมายเขาไม่ได้จัดตั้งสภา แต่จัดตั้งคณะกรรมการมาตรฐานอุตสาหกรรมอาหารฟาสต์ฟู้ดก็จะมีการตั้งข้อกำหนดประมาณเดียวกันนะคะ แต่ว่าของเวอร์จิเนียเนี่ยออกมาแค่ร่างกฎหมายไม่ผ่านสภา เพราะว่าเวอร์จิเนียเขามีผู้ว่าอยู่พรรครีพับลิกัน สภาก็ถูกคุมโดยรีพับลิกันเหมือนกันค่ะ ก็เลยเป็นอันว่าตกไปนะคะ แล้วก็ของแอริโซนาเนี่ยมีการควบคุมธุรกิจแฟรนไชส์ทั้งหมด ไม่ว่าคุณจะอยู่ในอุตสาหกรรมไหนก็ตาม โดยมีการจัดตั้งสมาคมแฟรนไชส์ขึ้นมาคล้ายๆกันนะคะ เพื่อจัดการกับข้อเรียกร้องของกลุ่ม ก็คือคุมสัญญาแฟรนไชส์คุ้มครองผู้ซื้อแฟรนไชส์มากขึ้น เพราะว่าปกติแล้วเนี่ยรูปแบบธุรกิจแฟรนไชส์มักจะเอียงไปในทางที่เอื้อต่อเจ้าของมากกว่านะคะ อย่างเช่น เจ้าของแฟรนไชส์สามารถเรียกเก็บค่าธรรมเนียมที่สูงเกินไป มีการกำหนดให้ผู้ซื้อเนี่ยต้องซื้อวัสดุอุปกรณ์จากพวกเขาในราคาที่สูงเกินจริง แล้วก็ในกฎของเขาอย่างเช่นการห้ามผู้ขายแฟรนไชส์ยกเลิกสัญญาหรือว่ายุติการต่ออายุของผู้ซื้อยกเว้นเสียแต่ว่าจะมีเหตุผลที่ดีพอ คือส่วนมากเนี่ยผู้ซื้อที่เป็นเจ้าของธุรกิจขนาดเล็ก มักจะถูกยกเลิกจากเจ้าของธุรกิจแฟรนไชส์ขนาดใหญ่ได้ง่ายนะคะ เขาก็เลยออกกฎหมายมากันไว้ก่อน แต่ถ้าจะยกเลิกก็ต้องแจ้งเป็นลายลักษณ์อักษรด้วย อีกทั้งยังให้อำนาจศาลในการออกคำสั่งชั่วคราว หรือถาวรกับเจ้าของแฟรนไชส์ที่ละเมิดข้อกำหนด ส่วนคนซื้อก็สามารถฟ้องกลับได้หากได้รับความเสียหาย หรือว่าเป็นการละเมิดกฎหมายของรัฐบาลกลางค่ะ ตอนนี้ก็เป็นร่างกฎหมายยังไม่ผ่านบ้านกับผ่านวุฒิสภานะคะ ถ้าผ่านคนไม่เห็นด้วยบอกว่าจะส่งผลเสียเป็นวงกว้างทั้งเจ้าของคนซื้อคนงานแล้วก็เศรษฐกิจของรัฐนั้นๆ เพราะที่เขาตั้งกฎหมายมาเนี้ยเป็นการมุ่งไปที่อำนาจของรัฐที่มีมากเกินไปมากกว่า ผลก็คือจะทำให้คนขายหายหมดย้ายรัฐไปลงทุนที่รัฐอื่นๆทำนองนี้ค่ะ แล้วก็เรื่องราวของรัฐแคลิฟอร์เนียก็ยังยาวไปถึงอุตสาหกรรมภาพยนตร์นะคะ เห็นว่าคงไม่ต้องสร้างภาพยนตร์ฮอลลีวูดที่แคลิฟอร์เนียอีกต่อไปแล้วค่ะ คือก็มีการออกมาบอกว่าเขาอาจจะย้ายไปเท็กซัสแทนนะคะ ซึ่งเขาก็มีการพูดถึงยุคตื่นทองของแคลิฟอร์เนียว่ามีไม่กี่คนที่รวย คนที่ทำเงินได้จริงๆเนี่ยคือเจ้าของร้าน คนขายพลั่วขายเสียมช่างไม้ช่างทาสีแล้วก็อื่นๆอีกมากมายค่ะ พวกนี้มีความสำคัญเกี่ยวกับงานอุตสาหกรรมภาพยนตร์จริงๆที่อยู่เบื้องหลังนะคะ แล้วก็ยังรวมถึงอุตสาหกรรมในเทคโนโลยีจากซิลิคอนวัลเลย์อาจจะย้ายไปลงเอยที่ออสตินด้วยเหมือนกัน ก็เรียกว่าสรุปแล้วรวมๆแคลิฟอร์เนียกำลังจะโดนแย่งส่วนแบ่งของอุตสาหกรรมต่างๆออกไปทีละเล็กทีละน้อยค่ะ และตอนนี้ก็ไม่ใช่แค่เรื่องของธุรกิจเท่านั้นนะคะ ถ้าคุณจะย้ายบ้านไปรัฐไหนยังไงก็ต้องดูด้วยว่านโยบายสีไหนเขาเป็นแบบไหน ตอนนี้มีดราม่าห้องน้ำการเมืองด้วยนะคะ เกี่ยวกับบุคคลข้ามเพศ คือเขามีการกำหนดกฎในการเข้าห้องน้ำห้องท่าของโรงเรียน หรือว่าตามสถานที่ราชการของรัฐนั้นๆ เมื่อ2สัปดาห์ก่อนเนี่ยของฟลอริดาเขาผ่านร่างกฎหมายห้ามบุคคลที่อายุมากกว่า 18 ปีขึ้นไป ใช้ห้องน้ำที่ไม่สอดคล้องกับเพศสภาพแรกเกิด ถ้าหากว่าคุณใช้ห้องน้ำผิดประเภทมีความผิดทางอาญา อาจถูกตั้งข้อหาล่วงละเมิดระดับที่2 ซึ่งก็มีผลกับห้องที่เป็นห้องเปลี่ยนเสื้อผ้าในอาคารของรัฐ แล้วก็รัฐบาลท้องถิ่น โรงเรียนวิทยาลัย แล้วก็ศูนย์กักกันค่ะ ตอนแรกเนี่ยเขาออกกฎหมายมาเนี่ยรวมทุกห้องทุกสถานที่เลยนะคะ แต่ว่าตอนหลังเนี่ยก็ลดขอบเขตมาตรการลงไป สรุปก็ตามที่บอกตอนต้นนะคะสำหรับพวกร้านอาหารปั๊มน้ำมัน แล้วก็ธุรกิจอื่นๆไม่มีผลค่ะ นอกจากนี้ก็ยังกำหนดให้สถานที่ราชการหรือว่าเขตการศึกษาท้องถิ่นนะคะ ต้องกำหนดกฎระเบียบให้กับพนักงานหรือว่านักเรียนปฏิบัติตามด้วยค่ะ รีพับลิกันก็กล่าวว่าเป็นเรื่องของความมีมารยาทและก็ความปลอดภัยในที่สาธารณะนะคะ ส่วนของเดโมแครตก็กล่าวว่าทุกคนมีสิทธิเท่าเทียมกัน มันคือความเสมอภาคและการยอมรับ คือตอนที่ทำข่าวเนี่ยอ่านไปก็ไปเห็นอันนึงนะคะ ถ้าเขาเถียงกันแบบมีเหตุผลเนี่ย ฟังแล้วมันก็โอเค แต่ว่าพอดีมีคนหนึ่งเนี่ยทำให้เซอร์ไพรส์ไปเมื่อไม่นานมานี้ในระหว่างการอภิปรายร่างกฎหมายห้องน้ำการเมือง เชื่อไหมถึงกับอึ้งตะลึงกันไปทั้งสองพรรคเลย สมาชิกพรรคของฝั่งอนุรักษ์นิยมคนหนึ่งเขาพูดถึงบุคคลข้ามเพศ ประมาณว่าในสังคมทุกวันนี้เริ่มจะเหมือนกับหนังเรื่อง X-Men นะคะ มันเหมือนกับว่ามีมนุษย์กลายพันธุ์อยู่ท่ามกลางพวกเราบนโลกใบนี้ ต่ออีกว่าแล้วคุณรู้ไหมว่ามีบางคนเนี่ยเขาไม่ได้ชอบ แต่ว่าเป็นเรื่องจริงที่เราต้องอยู่ร่วมโลกกัน แล้วก็บอกว่าเขาไม่กลัวหรอกที่จะพูดถึงเรื่องความผิดปกติของคนกลุ่มนี้ พระเจ้าเนี่ยสร้างมนุษย์มาให้มีชายกับหญิง คุณก็ได้ยินไม่ผิดหรอกที่เขาเรียกว่าพวกเนี้ยเป็นปีศาจหรือว่าพวกอิมนะคะ ที่คอยออกมาเดินขบวนต่อต้าน แล้วก็แซงมาทำตัวว่าตัวเองเนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของโลกใบนี้ประมาณนี้ค่ะ ตอนหลังเนี่ยเลขาธิการของฟลอริดาเนี่ยถึงกับส่งข้อความไปหาเขานะคะ บอกว่าลาออกไปเถอะ พูดกันถึงขนาดนี้ก็วิจารณ์กันหนักมากนะคะในรอบนั้น สรุปสุดท้ายก็คือคุณคนนี้เขาก็ออกมาขอโทษเกี่ยวกับการแสดงความคิดเห็นที่เขาพูดไปในการอภิปรายค่ะ คราวนี้เรื่องของห้องน้ำการเมืองเนี่ย ถ้าเป็นความเห็นของเดโมแครตก็ยังมีการแสดงความเห็นอีกนะคะ บอกว่าก็จริงๆเขาก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกับนักเรียนข้ามเพศที่ต้องใช้ห้องน้ำของโรงเรียนตรงตามเพศแรกเกิด เพียงแต่ก็มีการโต้แย้งในมุมที่ว่าร่างกฎหมายเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดการคุกคามเด็กข้ามเพศเพิ่มมากขึ้นในโรงเรียนมากกว่า อันนี้ก็เป็นเรื่องของการแสดงความคิดเห็นนะคะ แต่ถ้าถามว่าร่างกฎหมายของฝั่งเดมเนี่ยเขาเป็นยังไง มีหลายตัวที่สนับสนุนคนข้ามเพศนะคะ อย่างเช่นเรื่องของห้องน้ำการเมืองนี่แหละค่ะ รัฐแคลิฟอร์เนียกำลังออกกฎหมายใหม่นะคะกำหนดให้ตามโรงเรียนตั้งแต่ชั้นอนุบาลถึง K12 นะคะ ต้องสร้างห้องน้ำกลางไว้อย่างน้อย1ห้องสำหรับนักเรียนในระหว่างวันค่ะ เขตการศึกษาจะมีเวลาจนถึงวันที่ 1 มกราคมปี 2025 หากผ่านกฎหมายตัวนี้นะคะ แล้วก็ในแคลิฟอร์เนียจริงๆเนี่ยเกวินนิวซัมเขาลงนามในกฎหมายไปแล้ว เป็นของปีที่แล้วนะคะ อนุญาตให้เขตเมือง county กำหนดให้ห้องน้ำสาธารณะที่สร้างขึ้นภายในเขตอำนาจ ได้รับการออกแบบมาเพื่อให้บริการแก่ทุกเพศ ก็คือเขาจะให้อำนาจในเมืองต่างๆเนี่ยสามารถสร้างใหม่หรือว่ามีการปรับปรุงห้องน้ำอะไรก็ว่ากันไปค่ะ ก็ให้เหตุผลว่าเป็นการจัดเตรียมสภาพแวดล้อมให้ปลอดภัยค่ะ แล้วก็นอกจากห้องน้ำในโรงเรียนเนี่ยต่อไปก็อาจจะขยายไปถึงสถานที่อื่นๆแล้วก็รัฐอื่นๆที่เป็นรัฐของฝั่งสีนั้นนะคะอย่างรัฐอื่นๆเนี่ยก็อย่างเช่นอิลลินอยส์นะคะเขาจะอนุญาตให้ธุรกิจมหาวิทยาลัยเจ้าของอาคารอื่นๆมีห้องน้ำเป็นกลางตั้งแต่2ห้องขึ้นไปค่ะ คือที่เล่ามาเนี่ยไม่ใช่อะไรรัฐไหนออกกฎหมายถูกใจรัฐอื่นตามสีไหนสีนั้นนะคะ คิดดูว่าเมื่อก่อนเนี่ยห้องน้ำที่เป็นแบบเก็บเงินค่าเข้าสมัยก่อนไม่มีจนมาถึงช่วงปี 2016 รัฐของฝั่งรีพับลิกันที่นอร์ทแคโรไลนานะคะเขาออกกฎหมายเก็บค่าห้องน้ำขึ้นมาจากนั้นเนี่ยรัฐอื่นๆก็ใช้ตามกันยาวกันไปหลายๆรัฐนะคะส่วนกฎหมายห้องน้ำการเมืองของฟลอริดามีรัฐอื่นๆเช่นแคนซัส ไอโอวาอาร์คันซอ อลาบามาเซาท์ดาโกตาโอคลาโฮมาแอริโซนายูทาห์มิสซิสซิปปีแล้วก็เทนเนสซีค่ะก็คือเป็นการออกกฎหมายคล้ายๆกันออกมาแล้ว แล้วก็เรื่องของกระแสบุคคลข้ามเพศเนี่ยของอลาบามาเนี่ยถึงกับมีกฎหมายห้ามผู้ปกครองหรือว่าแพทย์ให้การดูแลเด็กหรือผู้ป่วยที่เป็นบุคคลข้ามเพศเลยนะคะใครทำผิดติดคุก10 ปี อันนี้ถือว่าแรงมากก็สรุปโดนศาลสั่งระงับไปเรียบร้อยแล้วค่ะโอเคค่ะ เล่ามาซะยาวนะคะก็หวังว่าจะมีประโยชน์กับเพื่อนๆบ้างไม่มากก็น้อยนะคะแล้วก็ขอบคุณนะคะสำหรับการติดตามทั้งเพื่อนเก่าเพื่อนใหม่นะคะแนะนำติชมเข้ามาได้ทุกอย่างค่ะเจอนี้ก็ขอบคุณอีกครั้งนะคะแล้วก็เจอกันอีกทีคลิปหน้าสวัสดีค่ะ